สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 29 มิถุนายนนะครับ นี่นะครับรถที่เรามีขายอยู่หน้าร้านนะครับนะเดี๋ยวเดินให้ดูนะครับ ว่ามีรุ่นอะไรกันบ้างนะครับ คันแรกนะครับเป็นฟีโน่นะครับ ราคาตามป้ายหน้ารถเลยนะครับ คันที่2ฟีโน่เกแยกนะครับ 13,900 ภาษี 68 นะครับ คันที่3คลิกไอนะครับ คลิกคาบูครับสีขาว มีโอสองตาครับ 9,900 ครับคันนี้ มีโอ125ครับภาษี 68 นะครับคันนี้ ฟีโน่เกแยกครับ เอกสารมีครบหมดทุกคันนะครับ นี่ครับ คลิก 125i นะครับภาษี 68 นะครับ คันสีน้ำเงินภาษี 68 เหมือนกันนะครับ 18,900 บาท รถทุกคันมีเล่มนะครับ มีเล่มเขียวนะครับ เอกสารใบโอนลอยไปมอบอำนาจมีครบหมดทุกคันนะครับ มาดูต่อนะครับ อันนี้ครับ ปี 2016 ครับคลิกไอนะครับ ปี 2016 ภาษี 65 ครับ สีน้ำเงินครับ สีน้ำเงิน อันนี้เป็นเวฟ 110i ปี 2013 ครับ 18,900 บาทนะครับ ราคาตามป้ายหน้ารถนะครับ คันนี้เวฟ 110i นะครับ 110i นะครับ ภาษี 68 นะครับ ภาษี 68 นะครับ คันนี้เป็นสตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทมือนะครับ สตาร์ทมือนะครับ 24,900 บาทนะครับ เครื่องดีมากเลยนะครับคันนี้ มา คันนี้ครับ เวฟ 110i นะครับ ปี 2014 นะครับ สตาร์ทเท้านะครับ ชุดสีเปลี่ยนใหม่ทั้งคันครับ คันสีดำปี 2018 นะครับ ภาษี 66 สตาร์ทเท้านะครับ เวฟ 125R นะครับ เวฟ 125R นะครับ คันนี้เป็นตัวดิสหลังนะครับ เป็นตัวดิสหลัง 25,900 บาทนะครับ สตาร์ทเท้านะครับ เวฟ 125 ไฟเลี้ยวบังลมนะครับ 29,900 บาทนะครับ เอามาดูแถวหลังกันต่อนะครับ นี่ครับ เป็นคิวบิดนะครับ เป็นคิวบิดนะครับ คันนี้ 29,900 บาทนะครับ ภาษี 67 นะครับ มีโอ คันนี้เป็นหัวฉีดนะครับ สีดำคันนี้เป็นหัวฉีดนะครับ ภาษี 66 นะครับ ภาษี 66 มีโอ 125 ครับ คันนี้เป็นตัวคาบูนะครับ สีชมพูนี่นะครับ ภาษี 67 นะครับ คันสีแดง ภาษี 67 นะครับ ภาษี 67 คุปปี้ไอ 13,500 บาทนะครับ 13,500 บาทนะครับ ตัวสีชมพูนี้ราคา 18,900 บาทนะครับ สีชมพูนี้นะครับ มาดูมีโอคันนี้ต่อนะครับ นี่ครับมีโอสองตานะครับ ภาษี 67 นะครับ ภาษี 67 นะครับ เอกสารครบหมดทุกคันนะครับ ไปดูแถวหลังแถวนะครับ DBR ครับภาษี66นะครับภาษี66นะครับราคาตามป้ายนะครับ MSX ครับ MSX คันนี้ครับ ภาษี66นะครับ ฟีโน่ครับเก็บสภาพใหม่เป็นชุดสีใหม่ทั้งคันนะครับสองคันนี้ สวยๆครับสนใจคันไหนสอบถามได้เลยครับ คันสีเขียวนี้ 17,500 บาทครับเดี๋ยวดู ไม่ใช่นะครับภาษี68นะครับคันนี้เป็นภาษี68 17,900 บาทนะครับภาษี68นะครับสวยๆนะครับล้อแม็กครับ สวยๆหล่อๆเลยครับคันนี้ ชุดสีเป็นใหม่เอี่ยมนะครับเป็นใหม่เอี่ยมนะครับ สนใจสอบถามได้นะครับนี่ครับรถที่มีอยู่หน้าร้านนะครับเบอร์ติดต่อ0648126696นะครับเบอร์ติดต่อผมนะครับโดยตรงเลยนะครับ0648126696นะครับ Facebook แซม อะไหล่แต่งนะครับร้านอยู่กรุงเทพฝั่งธนบางกอกใหญ่นะครับร้านอยู่กรุงเทพฝั่งธนบางกอกใหญ่นะครับฝั่งตรงข้ามวัดใหม่พิเรนนะครับฝั่งตรงข้ามวัดใหม่พิเรนนะครับนี่ครับสนใจสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ